ย่างแบบนี้นะคะ ชวนเพื่อนๆมาทานกันนะคะโหสนุกค่ะ เอาหมูสัก2ชิ้นเลยแล้วกัน ราดลงไปเลย สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอนพาเพื่อนๆมาทานเมนูหมูกระทะสไตล์เกาหลีค่ะ เดี๋ยวขอโชว์หมูสามชั้นที่แอนหมักไว้นะคะ นี่น่าทานไหมคะเพื่อนๆ หมักไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็วันนี้มีน้ำจิ้ม3อย่างด้วยกันเลยนะคะ ก็มีจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มซุกี้ มีซอสโคชูจังนะคะ ผักของเรานะคะ หอมหัวใหญ่ เห็ดเข็มทอง ถั่วลันเตานะคะ กิมจิ กระเทียม สาหร่ายค่ะ ทานคู่กับผักสลัด เดี๋ยวเราไปทานกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นขอวอร์มเตาก่อนนะคะ เตาเริ่มร้อนแล้วนะคะ ลงเลยค่ะ สามชั้นเน้นๆเลยค่ะ ใส่หมูชิ้นเล็กๆของเราไปด้วยนะคะ ย่างแบบนี้นะคะ ชวนเพื่อนๆมาทานกันนะคะ โหสนุกค่ะ หมูสามชั้นว่าย่างเกรียมๆเขาจะมีความกรอบอะแล้วน้ำมันเขาก็จะออกมามันก็จะแห้งด้วยนะคะ นี่ค่ะแอนก็เริ่มย่างจนน้ำมันเขาออกเริ่มแห้งเกรียมน่าทานแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สเลยค่ะ ลุยเลย หอมใหญ่ เอาหมูสัก2ชิ้นเลยแล้วกัน เพิ่มความสะใจนะคะ โอ้ยลุยลุยลุย โอ้ยน่าจะต้องร้อนแน่เลยอะ เพิ่งปิดแก๊ส เป่านิดนึงอะ ห่อผักค่ะ เดี๋ยว เราเอา กิมจิลงก่อนนะคะ กระเทียม หมูค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซุกี้ ราดลงไปเลย เวอร์ชั่นไทยๆบ้างนะคะ สุดยอดค่ะ ชิมน้ำจิ้มแจ่วบ้างค่ะ หอมใหญ่ค่ะ โคชูจัง วางลงไปบนหมู กระเทียม กิมจิ กิมจิทานกับเมนูอะไรก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ ชิ้นโต เดี๋ยวนะ กิมจินิดหน่อย ไว้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาหมูห่อด้วย หมูห่อไม่ได้ละ กินพร้อมกับกิมจิเลยค่ะนี่ สองชิ้นไปเลยนะคะโอ้น้ำมัน <laughs> งานนี้ เพิ่มไขมันค่ะ นี่จัดไปเลยกิมจิ ยังร้อนอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยถูกใจอ่ะ สาหร่ายเหมือนเดิม ตำด้วยโคชูจังค่ะ หอมใหญ่ กระเทียม ไปเลย โอ้ยหอมใหญ่อันใหญ่จัง วางกิมจิไปตรงนี้เลย อ๋อกิมจิค่ะ ห่อกิมจิไปเลย ปิดท้ายค่ะ สามชั้น นี่ โคชูจัง หมูกระทะสไตล์เกาหลีวันนี้นะคะ มีหลากสไตล์เลยค่ะ ใส่กิมจิด้วย จัดไป โอเคค่ะเพื่อนๆก็อิ่มไปแล้วนะคะกับเมนูหมูกระทะสไตล์เกาหลีนะคะวันนี้ก็นำไปทำทานดูนะคะก็กระทะนี้เองก็ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ลองไปหามาทำทานได้นะคะสะดวกดีค่ะโอเคค่ะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กำลังใจกับช่องสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะคะว่าแอนจะนำเมนูอร่อยๆแซ่บๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ